มครับ ทีนี้เรามาพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ไขมันเราลดบ้างนะครับเนาะ ปัจจัยที่ทำให้ไขมันเราลดอันที่1นะครับ การทานน้อยกว่าที่ร่างกายเราเผาผลาญครับแน่นอนถ้าร่างกายเราเผาผลาญวันละประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่ เราทานประมาณ 1,000 ถึง 1,200 กิโลแคลอรี่ร่างกายก็จะดึงเอาสารอาหารที่อยู่ในร่างกายออกไปใช้โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มพวกไขมันนะครับหรือกล้ามเนื้อหรือ ไกลโคเจนหรือคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในร่างกายเมื่อใช้จนคาร์โบไฮเดรตหมดแล้วนะครับก็จะเริ่มไปดึงเอาไขมันออกมานะครับเนาะนี่เป็นวิธีการที่เราช่วยลดไขมันนะครับเนาะอันที่2นะครับปัจจัยที่ช่วยลดไขมันก็คือการที่เราดื่มน้ำเยอะๆครับการที่เราจิบน้ำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ระบบการทำงานในระดับเซลล์ดีขึ้นเพราะในกระบวนการเผาผลาญในระดับเซลล์เนี่ยเราต้องใช้น้ำนะครับน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในกระบวนการเผาผลาญเกือบทุกอย่างในร่างกายเราเลยถ้าเราดื่มน้ำในปริมาณที่มากเพียงพอจะทำให้ระบบการเผาผลาญเราทำงานได้ปกติมากขึ้นครับแล้วปัจจัยที่3ก็คือเรื่องการนอนครับการที่เรานอนหลับพักผ่อน ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญร่างกายเราทำงานดีเพราะการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายเราเนี่ย เกิดขึ้นเวลาที่เรานอนหลับครับ โดยเฉพาะยิ่งกลางคืนในช่วงประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมแล้วก็การใช้พลังงานในร่างกายเราเนี่ยเต็มประสิทธิภาพถ้าเรานอนดีนะครับหลับสนิทแล้วก็นอนในเวลาที่พอเหมาะก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้อย่างชัดเจนครับแล้วอันสุดท้ายนะครับสิ่งนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดก็คือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเพิ่มการเผาผลาญได้จริงนะครับแต่การออกกำลังกายเนี่ยถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะครับต่อการเผาผลาญทั้งหมดของร่างกายเราจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 25% เท่านั้นเองครับก็คือ1 ใน 4 การออกกำลังกายมากเท่าไหร่เนี่ยร่างกายเราก็จะเผาผลาญได้แค่ประมาณ 25% ของการเผาผลาญทั้งหมดเท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่าเรามีเครื่องวัด ค่าพลังงานในการออกกำลังกายทำให้หลายๆคนเข้าใจครับว่าการออกกำลังกายเพิ่มเนี่ยสามารถเพิ่มการเผาผลาญได้การที่จะเพิ่มการเผาผลาญได้จริงๆคือการเคลื่อนไหวร่างกายครับถ้าเราเป็นคนที่ active ทำงานนะครับไม่หยุดเลยทั้งวันเนี่ยไม่นั่งอยู่กับที่ไม่นอนเฉยๆครับลุกทำนู่นทำนี่เดินไปเดินมาในชีวิตประจำวันเขาพบนะครับว่ามีประสิทธิภาพในการเพิ่มการเผาผลาญไขมันมากกว่าการออกกำลังกายด้วยครับทั้งหมดนี้นะครับอยากให้พวกเราลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อทำให้การเผาผลาญไขมันของเราเนี่ยเป็นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผมMhoKoTนะครับ